สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมอังคาร ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์การเมืองณเวลานี้ก็ต้องบอกว่าเข้มข้นมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ทักษิณชินวัตรได้ไปเป็นต้องเรียกว่าไปเป็นผู้ร่วมปาฐกถาและเสวนาในงานของอสมท หลังจากนั้นครับสปอตไลท์ทางการเมืองก็กลับมาจับจ้องทักษิณอย่างหนักอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะจับจ้องมองกันตลอดทุกวี่วันอยู่แล้วแต่บทบาทของทักษิณที่ตั้งตัวเองเป็นเสมียนประเทศ ก็กลายเป็นที่กล่าวถึงว่าตกลงแล้วเหมาะสมหรือไม่อย่างไรและวันนี้ครับ ยี่สิบสอง กรกฎาคมจะมีการดินเนอร์รวมกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวพญาไทก็มีข่าวว่าทักษิณชินวัตรจะเข้าร่วมดินเนอร์ด้วย ในขณะที่กระแสของพรรคเพื่อไทยกำลังอยู่ในขาลงและเข้าข่ายติดลบเรื่องราวเหล่านี้ผมจะคุยกับแขกรับเชิญครับผมอยู่กับคุณศิโรตม์ ค้ามไพบูลย์นักวิชาการอิสระครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบพระคุณนะครับที่สละเวลามา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
อย่างที่ผมคุยกันวันนี้เราจะคุยกันว่าเสมียนประเทศได้ยินไหมคุณศิโรตม์ได้ยินเขาพูดไหม
ครับ ได้ยินได้ยินครับ ได้ยินครับ
ตกลงตอนนี้มีสองตำแหน่งแล้วนะ
<laughs> ผมว่าเขาเป็นได้ทุกตำแหน่งนะครับ เพราะว่าเขาเจ้าของประเทศตัวจริง
อืม
ตอนนี้ต้องยอมรับ
ฮะอ่ะแต่ถ้าเราวิเคราะห์กันในฐานะของผู้ที่ติดตามการเมือง
ครับ ครับ
ความนิยมของพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงความนิยมของบุคลากรของพรรคเพื่อไทยณขณะนี้มันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันทิ้งดิ่งลงมาจริงๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
การที่คุณทักษิณชินวัตรออกมาแบบนี้ ชัดเจนว่าเขาต้องการที่จะกระตุกหรือเลี้ยงกระแสต่อไปใช่ไหมคุณศิโรตม์
ผมว่าก็ด้วยนะครับ แล้วก็มันก็เป็นช่วงที่ตอนนี้คุณแพทองธารถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นตัวละครทางการเมืองที่ทางเพื่อไทยเขาจะเอามาใช้มันก็ไม่มี
อืม
เพราะว่าคนอื่นๆที่อยู่ในรัฐบาลเนี่ยอย่างคุณภูมิธรรมหรือว่า คนของเพื่อไทยคนอื่นๆถ้ามีซีนมากเกินไปเนี่ยมันก็ไปไปเบียดคุณแพทองธารมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับมันก็ต้องเป็นคุณทักษิณที่ออกมาพยุงเลี้ยงกระแสรัฐบาลไว้ในเวลาที่แพทองธารลดบทบาทลงไปไม่อย่างนั้นตอนนี้อ่ะพูดตรงตอนตอนนี้ถ้าไม่มีคุณทักษิณอยู่นี่นะครับพื้นที่ข่าวหรือพื้นที่สื่อเรื่องพรรคเพื่อไทยมันไม่เหลือแล้วไงมันจะมีแต่เรื่องซึ่ง hopeless ดังนั้นอย่างเช่นไทยเที่ยวไทยต่างๆนานาโครงการต่างๆล้มเหลวไปหมดเพราะฉะนั้นคุณทักษิณต้องเข้ามาแบกรัฐบาลหรือแบกพรรคเพื่อไทยตอนนี้เอาไว้
ประเด็นนี้น่าสนใจคุณศิโรตม์บอกว่า
ครับ
ตอนเนี้ยแพทองธารเนี่ยถูกศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีแต่เขายังมีตำแหน่งอยู่ในคณะรัฐมนตรีนะเขาไม่สามารถที่จะทำตัวให้เป็นโฟกัสได้เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ เขาทำได้แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำนะครับ
ยอมยอมยอมถอยหลังลงมา
ใช่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคุณแพทองธารตามตามตามกฎหมายยังเป็นนายกอยู่นะ
อ่าอ่า
การการที่ต้องเป็นรักษาเอ่อต้องถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้แปลว่าเธอไม่ได้เป็นนายกเธอนะยังเป็นอยู่แล้วในความเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ยังเป็นอยู่นะครับดังนั้นในความเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ดีหรือว่าในฐานะของรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมก็ดีเนี่ยคุณแพทองธารพูดทุกเรื่องได้เหมือนเดิมถ้าอยากจะพูด
อืม
ความรับผิดชอบในตำแหน่งนายกมันไม่ได้หายไปเพราะถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับการถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็คือการห้ามทำเรื่องงานราชการแต่ความรับผิดชอบในฐานะนายกหรือหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมันไม่หายไป
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดง่ายๆสมมติผมเป็นคุณแพทองธารในเวลานี้ถ้าผมเป็นนะครับหรือว่าใครก็ตามในประเทศไทยถ้าเป็นนายกแบบคุณแพทองธารแล้วถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยผมว่าอย่างน้อยมีสองสามเรื่องที่เราคงไม่หยุดพูดถึงเราถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เช่นเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยผมว่าใครก็ตามที่เป็นนายกในประเทศไทยถ้าเปลี่ยนนายกวันนี้เลยเนี่ยนะคนไทยหกสิบหกล้านคนไปเป็นเนี่ยนะแล้วบังเอิญถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเราก็คงพูดเรื่องปัญหากัมพูชาเหมือนเดิม
มันต้องพูดด้วยมันต้องพูด
มันต้องพูดคุณ คุณจะเป็นนายกเต็มเวลาหรือไม่เป็นในความเป็นคนไทยพูดได้หมด
อ่า
นะครับปัญหาเรื่องการแก้เศรษฐกิจเนี่ยจะจะเป็นนายกในฐานะ ราชการหรือเปล่าเนี่ยพูดได้ตลอดเวลา
อ่า
นะครับการแก้ปัญหาหรือความห่วงใยต่อปัญหาประชาชนต่างๆจะเป็นนายกหรือไม่หรือว่าจะเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมหรือไม่หรือว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันพูดได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแพทองธารหายไปเนี่ยเธอเลือกที่จะหายไป
อืม อันนี้เราวิเคราะห์นะเลือกที่จะยอมถอยออกจากแสง
อ้าว ใช่เพราะว่าเพราะว่าคุณแพทองธารก็ทุกคนก็มีโซเชียลมีเดียอยู่ในมือนะครับแต่อยู่ดีคุณแพทองธารไม่พูดอะไรเลยอะ
เออ
เธอกลายเป็นคนหายไปหมดนะครับอย่าลืมว่าแพทองธารยังเป็นนายกยังเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและยังเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรม
เออ อืม
ถ้ารัฐมนตรีคนอื่นพูดเรื่องต่างๆนานาได้แล้วทำไมรัฐมนตรีวัฒนธรรมพูดเรื่องอะไรไม่ได้
อืม
รัฐมนตรีท่องเที่ยวยังพูดเรื่องเศรษฐกิจได้เลย ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรก็พูดเรื่องการเจรจาภาษีทรัมป์ได้แล้วทำไมรัฐมนตรีวัฒนธรรมจะแสดงความเห็นอะไรไม่ได้อะ
อ่ะถ้าอย่างนี้เอาให้สุดทางก่อนนะ
ครับ
ทำไมคุณแพทองธารถึงเลือกถอยออกไปถ้าคุณศิโรตม์คิด
ช้ำ ช้ำ
เฮ้ย
ช้ำ
ตอบง่ายๆเลย
ช้ำคุณแพทองธารช้ำมากคือถ้าเป็นผลไม้ตอนนี้ก็ก็ช้ำจนแบบเอาไปกองในตลาดก็ไม่มีคนเอากลับบ้านกินแล้วอะ คุณต้นลองนึกดูวันนี้แพทองธารพูดเรื่องอะไรแล้วไม่ช้ำเรื่องเศรษฐกิจเป็นยังไงเจรจาภาษีทรัมป์เป็นยังไงบอกว่าพ่อสนิทกับประธานาธิบดีทรัมป์คุยกันตั้งแต่เด็กกินข้าวกันมามีอะไรคืบหน้าเรื่องเจรจาภาษีไหมไม่มีนะครับเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังเละไม่จบ
อ่าอ่า
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องเศรษฐกิจก็ไม่ดีเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาก็ไม่ดีเรื่องการเมืองก็มีปัญหาเยอะการเมืองในสภาทุกอาทิตย์ต้องมีข่าวเรื่องพรรคเพื่อไทยไม่เข้าประชุมสส สภาล่มกรรมาธิการงบขาดประชุมอย่างนี้เนี่ย คือถ้าแพทองธารมาพูดวันนี้อะไรคือข่าวเชิงบวกที่เธอจะพูดได้อะ
อ่ะเพราะฉะนั้นในเชิงการเมือง
ถอย
ถอยดีกว่าถอยถอยเพื่อรักษาตัวไว้ก่อน
ถอยดีกว่า ใช่ครับไม่อย่างนั้นมันจะช้ำไปเรื่อยๆไง
ทีนี้ อ่าทีนี้กลับมาประเด็นเมื่อกี้ต่อเนื่องกันเลยคือคุณศิโรตม์บอกว่า แต่แต่ผมเข้าใจว่ามันเป็นวัฒนธรรมนะอันนี้เราไม่รู้
ครับ
พรรคเพื่อไทยเองก็จะไม่ค่อยให้ขุนพลแถวหลังขึ้นมามีบทบาทมากเท่าไหร่ตั้งแต่กี่ยุคกี่ยุคแล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เหรอ
ใช่ใช่เป็นอย่างนั้นอยู่ครับเพราะว่าถ้าเกิด คือ พรรคเพื่อไทยเขาเป็นพรรคซึ่งมันมันมีมันเป็นพรรคมีเจ้าของอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะแตกต่างกับพรรคอื่นในแง่ที่ว่าคุณมันมีบทบาทมากกว่าเจ้าของพรรคไม่ได้คุณต้องมีบทบาทในกรอบที่เจ้าของพรรคเขาเขาวางเพดานให้คุณเอาไว้นะครับสังเกตเวลาพรรคเพื่อไทยไปไหนมาไหนเนี่ยคนที่เดินหน้าถ้าเป็นคุณทักษิณอยู่ก็ต้องเป็นทักษิณ ถ้าเป็นแพทองธารอยู่ก็ต้องเป็นแพทองธารใช่ไหมอันนี้จะแตกต่างกับพรรคอื่นนะถ้าไปดูประชาธิปัตย์เมื่อก่อนเนี่ยนะครับก่อนก่อนจะเป็นยุคคุณเฉลิมชัยเนี่ยเราก็เห็นจะเห็นคนต่างๆของประชาธิปัตย์พูดเรื่องราวต่างๆเป็นแผงมากันเป็นแผงมีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีคุณสาธิตนะครับมีคุณเทพไทย
คือเขาแบ่งกันรับผิดชอบเป็นเป็นเป็นทางทางไปอ่าคุณชวนคุณอภิสิทธิ์อะไรอย่างนี้อ่า
ใช่ ใช่อ่ะหรือ ใช่ใช่อ่ะหรือแม้กระทั่งพรรคประชาชนก็เหมือนกันพรรคประชาชนเราจะเห็นว่าคนที่พูดเรื่องต่างๆก็มีตั้งแต่สสสองสมัยอย่างคุณวิโรจน์สสหน้าใหม่อย่างคุณไอซ์รักชนก
อ่า อืม อืมอืมอืม
นะครับหรือว่าอ่ะอย่างคนอย่างคุณสิริกัญญาอย่างเงี้ยคุณพริษฐ์อย่างนี้เนี่ยมันมีตัวละครที่พูดเรื่องเรื่องราวต่างๆได้หมดและแต่ละคนเนี่ยมีประเด็นรับผิดชอบอย่างชัดเจน
อืม
อ่ะอย่างไอซ์รักชนกอย่างเงี้ยถ้าไปอยู่พรรคเพื่อไทยเป็นสสสมัยแรกเนี่ยจะได้พูดอะไรไหม ไม่มีทางถ้าคุณถ้าคุณไม่ได้เป็นเด็กเส้นแล้วคุณคุณได้ตั๋วฟรีไปเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะคุณไม่มีทางมีอะไรบทบาทอะไรในพรรคเพื่อไทยได้เลยเพราะฉะนั้นผมว่าพรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรคซึ่งมันมีลำดับชั้นอยู่เยอะ
เขาจะมีวัฒนธรรมของเขา
ผมไม่ไม่รู้วัฒนธรรมหรือเปล่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการรู้ว่าใครเป็นเจ้าของพรรคมากกว่าคือถ้าเป็นอย่างประชาธิปัตย์เขาจะมีวัฒนธรรมบางแบบใช่ไหมครับเขาอยู่มานานแต่ของเพื่อไทยผมไม่อยากจะเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมอ่ะผมเรียกว่าเป็นเรื่องที่แต่ละคนต้องรู้ที่ทางของตัวเอง
โหหนักกว่าวัฒนธรรมนั้นนั่นอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่ามันผมว่ามันไม่ใช่วัฒนธรรมเลยครับมันเป็นเรื่องว่าแต่ละคนต้องรู้ว่าใครเป็นใครนะครับใครจะเด่นกว่านายได้แค่ไหนใครจะทำยังไงให้มันไม่เด่นเกินหน้าเกินตานาย
เออ
คือ
แต่ทีนี้มันอย่างนี้คุณศิโรตม์แต่หลายครั้งนะเราเราต้องคุยกันอย่างนี้ว่า
อืม ครับ
คุณผู้ชมมันทุกพรรคแหละมันต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบอันเดียวกันถูกไหมมันจะมีกฎระเบียบว่าเฮ้ยคุณห้ามคนนอกเข้ามาครอบงำนะเฮ้ยคุณห้ามคนนอกเข้ามาชี้นำนะคุณนู่นคุณนี่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทุกพรรคระวังหมด
ครับ
แต่เหตุการณ์วันเนี้ยวันเนี้ยคุณทักษิณมีข่าวว่า <laughs> จะเข้าร่วมดินเนอร์ซึ่งมันไม่ใช่แค่คนของพรรคเพื่อไทยมันไม่ใช่แค่รัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยมันมีพรรคร่วมรัฐบาลด้วย ทำไมตรงนี้ถึงถึงถึงไม่มีการเขาเรียกว่าอะไรกริ่งเกรงหรืออะไรเหรอ
ผมว่าพรรคเพื่อไทยกริ่งเกรง แต่คุณ
พรรคเพื่อไทย
ใช่ผมว่าพรรคเพื่อไทยกริ่งเกรงแต่คนที่ไม่กริ่งเกรงและคนที่ไม่แคร์คือคุณทักษิณ สังเกตดีครับว่าเรื่องของคุณทักษิณว่าจะไปร่วมดินเนอร์หรือเปล่าแล้วจะไปทำอะไรในการประชุมพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยคนของเพื่อไทยหลีกเลี่ยงการพูดถึงทุกคน นะครับคุณภูมิธรรมเองยังบอกเราไม่รู้ ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
คุณคือคุณคุณภูมิธรรมมีหรือจะไม่รู้เรื่องคุณทักษิณทำอะไรคุณภูมิธรรมคือมือขวาที่อยู่กับคุณทักษิณมานานที่สุดคนหนึ่ง
คือถ้าสายตรงฝั่งคุณทักษิณนะอย่างเช่นคุณภูมิธรรมหรือใครที่ค่อนข้างมีอายุเขาจะเขาจะถอยว่าเออไม่รู้ไม่รู้ไม่อ่าอ่า
อืม ใช่ครับ เขาใช่ไม่ไม่รู้แบ่งรับแบ่งสู้ไม่อยากตอบ
อ่า อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยระวังเพราะเขารู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นให้คนโจมตีแต่คนที่ไม่ระวังและคนที่ไม่สนใจเนี่ยคือคุณทักษิณ
อืม
เพราะโจทย์ของโจทย์ของพรรคเพื่อไทยกับโจทย์คุณทักษิณไม่เหมือนกัน
อ่าอ่า
ใช่ไหมโจทย์ของพรรคเพื่อไทยคือนักการเมืองที่อยู่เพื่อไทยผมว่าเขาก็อยากทำงานการเมืองแบบแบบปกติอะทำพงทำพรรคทำอะไรทำรัฐบาลให้มันประสบความสำเร็จไปแต่โจทย์คุณทักษิณอีกชุดหนึ่งโจทย์คุณทักษิณคือต้องการต้องการจะแก้ปัญหาคดีต่างๆต้องการแก้ปัญหาทางการเมืองของลูกตัวเองมันโดยโจทย์ที่คุณทักษิณมีนะครับเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองเรื่องคดีชั้นสิบสี่เรื่องคดีคุณแพทองธารที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตอนนี้มันสู่เข้าสู่ภาวะที่คุณทักษิณต้องโชว์ว่าตัวเองเนี่ยมั่นใจ
อืม
นะคุณต้นนึกออกมาคือถ้าเทียบเป็นฟุตบอลเนี่ยนะถ้าเทียบรัฐบาลนี้เป็นฟุตบอลเนี่ยนะคือเป็นเป็นทีมฟุตบอลที่มันแพ้มาหลายนัดแล้วว่า ในสายตาประชาชนคือทีมนี้จะตกชั้นหรือเปล่า
อ่าคือถ้าเขาเรียกอะไรนะโค้ชก็ไม่เก่งนักบอลก็กำลังขาดความมั่นใจลงสนามมันฝ่อไปหมด
ใช่ไหมครับมัน เออ ใช่ กองหน้าห่วยกองกลางห่วยกองหลังห่วยห่วยทุกตำแหน่งจะเล่นบอลยังไงเพราะฉะนั้นความเป็นจริงคือถ้าเป็นทีมฟุตบอลเนี่ยรอตกชั้นแล้วนะครับแต่ว่าคุณทักษิณเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของสโมสรเนี่ยรู้ว่าคนมองว่าทีมตัวเองตกชั้นก็เลยต้องเข้ามาโชว์ว่าเฮ้ยถึงทีมจะมีปัญหาแต่คุณมองมาที่ผม
อ่า เออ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  เออ อืม
คุณอย่าไปมอง performance ไม่ต้องไปไม่ต้องไปดูว่ากองหน้ายิงประตูได้ไหม
อืม อืม
ไม่ต้องไปดูว่ากองกลางส่งบอลได้ไหมไม่ต้องไปดูว่าผู้รักษาประตูรับบอลได้ไหมคุณมองมาที่ผม
อ่า
เดี๋ยวทีมผมรอด
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายนี้ผมจะซื้อตัวอีกแปดตัวผมจะเปลี่ยนเทรนเนอร์ผมจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมเชื่อมั่นในตัวผม
ใช่ ใช่ ใช่นี่แหละวิธีที่คุณทักษิณทำงานการเมือง
อ่า
รัฐบาลมีปัญหาไม่เป็นไรเพื่อไทยมีปัญหาไม่เป็นไรมองมาที่ผมสิแล้วสังเกตไหมครับแกขึ้นเวทีสามเวทีหลังๆเนี่ยแกพูดแต่เรื่องพวกนี้ ครับ
พูดแต่ความสำเร็จ
ใช่
สมัยที่แกเป็นน่ะ
พูดในธีมวันๆยังหวานอยู่อะ
เออเออ
อ่ะสมมติสมมติอันนี้แฟนแมนยูคุณแฟนแมนยูหรือเปล่าครับ
ไม่ อย่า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 เอาฟุตบอลมาว่ากับผมเดี๋ยวมันจะแยกกันเอาเอาว่าทีมแมนยูอ่ะ
อ่ะโอเค อ่ะสมมติสมมติเป็นแมนยูนะครับ
อืม
ทีมแมนยูตอนนี้โอเคมัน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 ไม่ยิ่งใหญ่เท่ายุคอเล็กซ์ เฟอร์กูสัน
พอคุณพูดอะผมนึกออกเลยแมนยูตอนนี้กำลังดิ่ง
เออ อย่าไปพูดว่าดิ่ง
<laughs> แต่ว่า
เดี๋ยวเขาโกรธ
ถ้าถ้าคุณทักษิณเป็นเจ้าของแมนยูต้องบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะกลับมา
คุณดูผมสิ
อ่าเดี๋ยวจะกลับมา
มันมันเหมือนกับสมมุติเราเป็นแมนยูตอนนี้บอกว่าถึงตอนนี้ผลงานเราไม่ดีสมัยปี
อ่า
แปดสิบ เรามีอเล็กซ์ เฟอร์กูสัน
อ่า
เรามีเดวิดเบคแฮมนะครับเรามีรอยคีน
เราได้แชมป์ลีกสูงสุดสิบสามครั้งรวด
นั่นแหละเราเจ๋งไหมเพราะฉะนั้นปีหกแปดเราเจ๋งเหมือนเดิมเนี่ยแหละทักษิณก็เล่นแบบนี้คุณดูผมสิเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เก่งเพราะผมเก่ง
อืมใช่ไหม อ่าเอาล่ะ คุณทักษิณเป็นคนที่ไม่กริ่งเกรงแต่บุคลากรของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละกริ่งเกรงเดี๋ยวเราพักตรงนี้นะคำนี้นะแต่มันไม่ใช่แค่นั้นสิครับพรรคร่วมรัฐบาลเอง
ใช่ ใช่ ครับ
<laughs> อย่าใช้คำว่ากริ่งเกรงผมว่าใช้คำว่า
ครับ
กลัวเลยดีกว่าเพราะมีข่าวว่าบางคนอาจจะไม่ไปร่วมดินเนอร์วันนี้เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับ
อืม ครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ